สวัสดีครับ วันนี้มา รีวิวกรงแมวคอนโด 4 ชั้นนะ 4 ชั้น อันนี้จะเป็นกรงเหล็กนะครับ ความสูงประมาณ 130 เซนนะ เสียงจะเบาๆหน่อย เพราะว่ากลัวน้องหมาได้ยินนะครับ อันนี้อยู่หลังบ้านนะ อันนี้ใส่ลูกแมวไป 3 ตัว ที่มีจมูกชื่อออนิวเนี่ยไอตัวเนี้ยนี่ ออนิวนี่ แล้วก็ตัวดำเท้าขาวนี่ชื่อออกัส แล้วก็ลายเสือนู่นด้านหลัง ลายเสือชื่อออก้านะครับ3 ตัว อายุก็รุ่นเดียวกันเลย 4 เดือนนะครับ กรงที่ได้มา จะเป็นแต่กรงเพียวๆนะครับ มีแต่ของที่ต้องซื้อแยกเลย อย่างเช่นกล่องใส่อาหารแล้วก็ น้ำอันนี้ซื้อแยกนะครับ อันนี้กระบะทรายก็ซื้อแยก ของเล่นซื้อแยกเนี่ยไอ้ที่เห็นอยู่เนี่ยซื้อแยกหมดเลยนะครับ มีแต่กรงมาแล้วก็มีตะแกรงให้3 ชิ้น พูดจบก็มาเลย เอาหลับไปละหลับไปละ อันนี้ออกัสนะ ออกัส ตัวกรงมันไม่มีมุ้งนะครับ ต้องระวังนิดนึงระยะแมวนี่ นะฮะถึงเลยนะ มีรอยข่วนแน่ถ้าเข้าใกล้กว่านี้ ต้องห่างระยะประมาณสัก ฟุตหนึ่งเป็นอย่างน้อยนะเพื่อความปลอดภัยนะ อันนี้อาหารใส่ลงไปแล้ว อาหารใส่ลงไปแล้ว แล้วก็มีน้ำนะครับ น้ำกับอาหารใส่จากด้านนอกเข้าไป ตอนนี้กำลังสนุกสนานอยู่ เพิ่งประกอบกรงเสร็จก็เอาน้องแมวเข้ามาเลย นะก็จะมีความสุขกันนิดนึง ส่วนแม่ตอนนี้แยกออกไปนะครับเพื่อจะงดข้าวงดน้ำนะจะเอาไปทำหมัน
จะชอบไม่ได้แบบปาก
เอานิ้วลุกก่อน นิ้วลุกเอานิ้วลุก นิ้ว เอานิ้วลุกก่อนลูก ครูให้เอานิ้ว โอ๊ยตกใจ ตัวลุกเอานิ้ว ใช่ไหม โอ้ยโอ้ย กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบ เล็บหุบอยู่เหรอ เกือบแล้วเกือบลงมา เกือบแล้วอุ้ย เลือดออกอย่างเงี้ย